สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคือวิชาการสนทนาภาษาจีนธุรกิจสองสำหรับนักเรียนชั้นม .สี่ ทับสี่นะคะวันนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมสองเกมนะคะจาก WonderGo นะคะเพื่อทบทวนรูปคำคำศัพท์และรูปประโยคของบทเรียนนี้กันค่ะอาจจะดูก่อนจำนวนสมาชิกของเราตอนนี้มีอยู่ยี่สิบเก้าอ่ะขอโทษค่ะเอ่อยี่สิบเก้าคนวรัชดามาแล้วนะคะครูเช็คให้นะคะวรัชดาเดี๋ยวใครมาเพิ่มก็ส่งเสียงบอกนะคะเดี๋ยวครูจะส่งอ่าเกมพินให้นะคะให้นักเรียนเข้าในนี้นะคะ ขอส่งให้ในใน V-Room แล้วกันนะคะอ่ะมา นักเรียนไหนๆก็มาแล้วเล่นเกมด้วยกันนะคะ โอเคอ่ะ กดคลิกเข้าไปที่ WonderGo ได้เลยค่ะตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่เกมพินเข้าไปนะคะห้าสี่เก้าสามหนึ่งสี่นะคะ เล่นด้วยกันหน่อยเนาะโมจิวันนี้เล่นด้วยกันนะคะที่หนูบอกหนูอยากเล่นเกมเนี่ยครูทำเกมมาให้เล่นแล้วนะคะ อ่ะ วันนี้วันนี้ขอเป็นขอเป็นชื่อชื่อกับเลขที่ไปเลยแล้วกันนะคะ <laughs> เป็นชื่ออื่นมาเรียบร้อยแล้วโอ้โหอ่ะอ่ะอ่ะแล้ว งั้นเตงั้นเกมต่อไปเป็นชื่อตัวเองนะคะเกมต่อไปขอเป็นชื่อตัวเองกับ กับเลขที่แล้วกันนะลูกอ่ะ งั้นตอนนี้ครูรอครูขอสักยี่สิบคน เล่นด้วยกันนะคะมา นักเรียนค่ะเข้ามาเล่นด้วยกันค่ะเร็ว ทบทวนคำศัพท์พร้อมๆกันค่ะวันนี้ไม่ได้มีอะไรเลยเห็นไหมลูกอ่ะเล่นเกมกันนะคะ เข้าได้ไหมคะเข้าได้ไหม ว่าไงลูกโมจิว่าไงคะ อ่าถ้าอ่าครูอยากให้ใช้ชื่อชื่อปกติของหนูอะค่ะกับ กับอ่าเลขที่อะค่ะ แต่ว่ามีคนเข้ามาเป็นชื่ออื่นไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ อ่าโอเคค่ะ อ่า จะได้ไม่ต้องลุ้นว่าใครเป็นใครรู้เลยว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านะคะ ส่วนที่เข้ามาแล้วไม่เป็นไรค่ะยาฮูนะคะไม่เป็นไรค่ะเข้ามาแล้วโอเค เข้าขอสักยี่สิบคนเนาะเพราะว่า ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรเลยค่ะวันนี้แค่เล่นเกมเอง อ่าสายยานเล่นกับครูนะคะสายยานเข้ามาเล่นกับครูหน่อยค่ะเร็ว เล่นเกมกับครูเล่นกัน อ่ะครูรอนะคะอาสิทธิชาติเข้ามาแล้วปิติการกิติยารัตน์ อ่าแบบนี้ก็ไม่ต้องลุ้นดิรู้เลยว่าใครได้ที่เท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวครูขอเปิดสไลด์รอระหว่างรอหนูเข้ามานะคะครูขอเปิดสไลด์เผื่อว่ามันเจอคำศัพท์คำไหนครูได้ทวนให้นะคะ ตอนนี้เข้ามาได้เลยค่ะครูรอ เดี๋ยวครูเปิดสไลด์รอนะคะ เหลือเวลา ยี่สิบ นาที ต้องเร่งละ อ่ะเดี๋ยวเจอคำศัพท์คำไหนครูก็จะเปิดให้หนูดู โอเค อ่ะตอนนี้เข้ามา สิบสี่ อ่ะ ถือว่าโอเคเลยนะ น่ารักมากลูก ขออีกนิดนึงนะคะ ขออีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเริ่มเล่นกัน สิบสี่ คนแล้วค่ะ เร็วมีตั้งหลายคนมาเล่นด้วยกันเร็ว โอเค มีอีกไหมคะ สิบสี่ คนเองเหรอ แต่มันมีสองเกมค่ะ อ่ะเดี๋ยวครูอ่ะสิบห้าแล้วค่ะ ปารมีน่ารักมาก อ่ะ งั้น งั้นเกมหมดยัง อ่ะ งั้นเกมแรกอ่ะสิบห้าคนก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเวลาไม่พอนะคะ แล้วเดี๋ยวเกมต่อไปก็คือเข้ามาอีกได้ค่ะ มันมีสองเกม เกมแรกเป็นแค่คำศัพท์ เกมที่สองจะเป็นประโยคนะคะ อ่ะครูเริ่มเล่นเลยนะคะ อ่ะ เริ่มนะคะ อีเออซ่าน เริ่มค่ะ มา อ่ะโอ้ ทบทวนคำศัพท์นะคะ เริ่มค่ะ อ่ะคำแรกเลยที่เราเรียนนะคะคำว่าพูดค่ะ พูด ภาษาจีนคืออะไรคะ พูด จำได้ยัง อ่ะ โอ้โห ตอบเร็วอยู่นะ อภิญญายืนหัวแถวเลย จากในจอนะคะ อ่ะ อีกคนนึงค่ะ ยังไม่ตอบหรอก โอเค ตอบถูกหมดเลยค่ะ เอ้าเอามียังมีคนตอบผิดบ้าง ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร มาดูกันค่ะว่าคำตอบที่ถูกคืออะไรนะคะ คำว่าพูดคืออะไรคะ มีใครช่วยตอบครูได้สักคนไหมลูก อ่ะ ซัวเหินห่าว ซัวนะคะ ซัวแปลว่าพูด มีตอบผิดในคำในข้อแรกไปสองคนนะคะ อ่านว่าจั่วค่ะ จั่วแปลว่าทำนะคะ ส่วนคำสุดท้ายอ่านว่าเสวยแปลว่าเรียนค่ะ เสวยแปลว่าเรียน ดังนั้น ซัวแปลว่าพูดนะคะ ซัว อ่ะ เดี๋ยวครูเปิดสไลด์ให้ดูด้วยนะคะ คำแรกของเราคือ ซัวนะคะ ซัวแปลว่าพูด ซัวนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไป ข้อที่สอง อ่ะ ดูลำดับที่ก่อน กิริยาที่หนึ่ง โมจิที่สอง อลิสาที่สาม ยาฮูยังไม่รู้นะสรุป เป็นเดี๋ยวครูค่อยบอกครูนะคะ เป็นวัฒน์ที่ที่ห้าค่ะ ต่อไปค่ะ อ่านยังไงสุดละภาษาจีน ข้อไหนเอ่ย อืม โอเค ถูกหมด ถูกหมด เก่งมาก ห้าคนแรกถูกหมดเลยนะคะ ก็คือห้านอะไรคะ ห้าน
อืม
汉语很好汉语ถ้าภาษาอังกฤษล่ะคะ เรียกว่าอิงอะไรคะ อิง
อืม
英语นะคะ ภาษาไทยก็คือไทย
อืม
ไทย语อ่า ต่อไป เดี๋ยวเราดู เราดู เราทวนนะคะ เมื่อกี้ อิงหยู่นะคะ ภาษาอังกฤษ แล้วก็ฮั่นหยู่นะคะ ภาษาจีน แล้วก็ไทยหยู่ภาษาไทยค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ อ่ะ ข้อต่อไปค่ะ เดี๋ยวดูลำดับที่ก่อน ลำดับที่ อ๋อ โมจิสลับขึ้นที่หนึ่งแล้วนะคะ โมจิ อริสรายาฮูนะคะ แล้วก็กิติยรัตน์ปวีณวัฒน์ค่ะ อ่ะ ข้อต่อไป ยังเป็นศัพท์อยู่ง่ายๆลูก อ่ะ เข้า เข้าใจแปลว่าไม่เลว ไม่เลว คำนี้น่าจะรู้จักแล้วล่ะ ไม่เลวคืออะไรคะ ไม่เลว ตอบไวมาก เก่งมากค่ะ เหลืออีกคนหนึ่งเหลืออีกคนหนึ่ง มาดูซิ มีใครตอบผิดไหม อ่ะ ไม่มีนะ ไม่มีเลยนะคะ ไม่เลวคือปูอะไรคะ ปู ปูอะไรลูก อ่าน
对
很好ปูชั่ว ปูชั่ว แปลว่าไม่เลว แต่ข้อหนึ่ง ปู้ห่าว แปลว่าอะไรคะ ปู้ห่าว ไม่อะไรคะ ไม่
ไม่ดี
ไม่ดี ถูกต้องค่ะ ข้อสุดท้ายคือเหินห่าว เหินห่าวเป็นไงคะ
ดีมาก
ดีมาก เก่งมากค่ะ เหินห่าว โอเค ต่อไปค่ะ ลำดับที่โมจิยังคงเป็นที่หนึ่งนะคะ อริสรายะฮู กิติยรัตน์ แล้วก็ปวีณวัฒน์ค่ะ ถ้าเราตอบเร็วเราก็จะได้ขึ้นลำดับมานะคะ ถ้ามีคนชื่นชมเราควรตอบว่าอย่างไร อันนี้เราซื้อสอนแล้ว ลองดูดีๆในตัวอย่าง ใน ในคำตอบนะคะ ข้อไหนคะ เวลาชมเราเราตอบขอบคุณเขาหรือเปล่า อ๋อ ถูกหมดเลยนะคะ ยัง ยังจำคำนี้ได้ไหม อยู่ในบทสนทนาเลยนะคะ กั้วอะไรคะ กั้ว
过江了。
很好过奖了过奖了ก็คือ过奖了ก็คือ อ่า เหมือนชมเกินไปแล้วนะคะ เออ ฉันไม่ได้ดีขนาดนั้นซะหน่อยอะไรนะคะ ข้อหนึ่งตุ้ยผู้ฉี่ใครยังจำตุ้ยผู้ฉี่ได้ไหมคะ ตุ้ยผู้ฉี่แปลว่าอะไร ตุ้ยผู้ฉี่ ตุ้ยผู้ฉี่
มากเวลา
ขอขอโทษ ตุ้ยผู้ฉี่ขอโทษ และเสียเสียล่ะ เสียเสีย
ขอบคุณ
ขอบคุณ ดังนั้นเวลามีใครชมเรา เราก็จะแบบ อ๋อ เสียเสีย โอ้ ฉันแบบ ฉันเก่งอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า เออ ชมไปแล้ว ชมเกินไปแล้วนะ กัวเจียง เราอาจส่วนใหญ่ถูกนะคะ ดูลำดับที่ค่ะ อ่า ยาฮูขึ้นมาเป็นที่สองแล้วนะคะ เก่งมาก อ่ะ ต่อไปค่ะ คำศัพท์ข้อที่ห้านะคะชาอู่หลง ดูแค่พินอินก็รู้แล้วค่ะ ดูแค่พินอินก็จะหาเจอแล้วชาอู่หลงคือข้อไหนเราเรียนชื่อชาไปประมาณ สี่ห้า ชนิดนะคะ ชาอู่หลงคือไหน อ่าชาอู่หลงนะคะชาอู่หลงเรียกว่าอะไรคะอูหลงอะไรคะ
อูหลง
เหินหาอูหลงฉาอูหลงฉาแล้วผูเอ๋อฉาคือชาอะไรคะผูเอ๋อฉาเป็นชื่อชาเลยชาอะไรคะ
อูเอ๋อ
ชาผูเอ๋อนะคะแล้วก็สุดท้ายหงฉาคือชาอะไรคะจำได้ไหมหงฉา จริงๆหงแปลว่าแดงแต่ว่าหงฉาในที่นี้เป็นชาอะไรคะชา จำได้ไหมชาดำชาดำ black tea นั่นเองอ่ะมาดูลำดับที่ค่ะ อ่าโมจิยังสลับขึ้นเป็นที่หนึ่งอยู่นะคะอ่ะ โอเค ลำดับที่ห้าลำดับคือเหมือนเดิมเลยยังไม่เปลี่ยนนะคะอ่ะ ยังไม่มีใครแทรกขึ้นมาได้นะคะอ่ะข้อต่อไปค่ะ คราวนี้มีกริยาเข้ามาข้างหน้าเรียนภาษาอังกฤษค่ะเรียนเรียน เป็นวลีค่ะอันนี้เป็นวลี ข้อไหนข้อไหนอ่านว่าเรียน อ๋ออ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียนนะคะเรียนคือเสค่ะเสนะคะเรียนตอบผิดครึ่งๆเลยนะอ่ะไม่เป็นไรถูกลวงเล็กน้อยนะคะเสอิงหยู่นะคะก็คือเรียนภาษาเรียนภาษาอังกฤษแต่ข่าวค่ะดูจากข้อสองนะคะข่าวตัวนี้แปลว่าสอบค่ะสอบภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยวข้อต่อไปน่าจะทำได้แล้วแหละอ่ะเสเรียนข่าวสอบนะคะอ่ะดูค่ะ ลำดับที่เปลี่ยนอ่ะยะฮูขึ้นที่หนึ่งอริสรากิติยรัตน์ภัคพรแล้วก็ปวีณวัฒน์ค่ะอ่ะไปต่อ ถ่ายรูปอ่านี่เป็นศัพท์ใหม่ตอนเรียนไวยากรณ์ลองลองดูดีๆอันไหนแปลว่าถ่ายรูปลองนึกดู ครูต้องเร่งกันนะเนี่ยเหลือสิบเอ็ดนาทีต้อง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 เล่นเกมสองด้วย คำไหนเอ่ยแปลว่าถ่ายรูป ตอบอ้าวหูเก่งมากไม่มีใครผิดเลยนะคะส่วนใหญ่ถูกหมดเลยนะคะออกเสียงว่าไพอะไรคะไพ ไพ ไพเจ้านะคะไพเจ้าถ่ายรูปถ้าคำถ้าข้อแรกคือตาฉิวจะแปลว่าเล่นบอลนะคะแล้วก็สุดท้ายคือจั่วกงจั่วจะแปลว่าทำงานค่ะอ่ะมาดูกัน เหลือสามข้อนะคะแล้วเดี๋ยวต้องเร่งมือที่จะเล่นเกมที่สองนะคะเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวเวลาหมดก่อน อ่าโอเคอ่ะครูไม่ไม่พูดลำดับแล้วนะเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นไม่ทันเหลือสิบนาที คราวนี้สอบแล้วนะคะไม่ใช่เรียนสอบภาษาอังกฤษสอบสอบข้อไหนสอบ เสียงดังครูลดเสียงให้นะคะ อ่ะสอบค่ะ สอบภาษาอังกฤษ อ่ะลองดูคำไหนอ่ะข้อคำไหนแปลว่าสอบ โอเคอ่ะสอบคือข่าวนะคะข่าวอ่ะจำนะคะข่าวนะคะส่วนเสวคือเรียนนะคะดังนั้นข่าวอิงหยู่นะคะก็คืออ่าสอบภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะอ่ะ โอเคต่อนะคะ ต่อไปจะเป็นอ่าสองข้อสุดท้ายเร็ว ทำงานเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วทำงาน ทำงานค่ะทำงาน อ่าอันนี้อันนี้น่าจะง่ายแล้วทำงานคือจั่วกงจั่วนะคะจั่วกงจั่วนะคะทำงานอ่ะ โอเคต้องเร่งแล้วต้องเร่งแล้วคุณต้องเร่งแล้วอ่ะข้อสุดท้ายค่ะ คำศัพท์คำสุดท้าย ข้อใดแปลว่าเล่นบอลค่ะเล่นบอลก็บอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะ อ่ะคำนี้น่าจะง่ายนะ โอ้ตายแล้วเหลือแปดนาทีต้องเร่งมือละ หมดยังลูกอ่า ถูกหมดไหมถูกหมดไหมดูสิ อ่าโอเคคำว่าเล่นบอลคือตาฉิวค่ะตาฉิวอ่ะเดี๋ยวขอดูลำดับอย่างรวดเร็วเลยนะคะเพราะว่า โอเค อ่ะเดี๋ยวดูลำดับที่อย่างรวดเร็วเดี๋ยวครูแคปให้ค่ะ อันอันนี้คือเกมหนึ่งนะคะ ปึ๊บ โอเคสรุปยาฮูคือใครอะคะที่ที่หนึ่งคือใครลูก หนูหนู
ใช่ค่ะ
อ๋อหนึ่งฤทัยชยะอ๋อเข้ามาคนแรกเลยอลิสรากิริยารัตน์นะคะแล้วก็แล้วก็อ่า เฮ้ยทำไมปีปีวัดแบบขึ้นมาเป็นแบบว่าอยู่ๆก็เข้าชาร์จมาเลยนะคะอ่ะนักเรียนคะเดี๋ยวเดี๋ยวครู เล่นเกมสองเลยค่ะเหลือเวลาเจ็ดนาที เกมสองมีแค่หกข้อนะคะเป็นประโยคค่ะเดี๋ยวเข้าแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวครูขอลงรูปแป๊บนึงลูก รูปที่ครูแคปไว้เมื่อกี้ลงแป๊บนึง แป๊บนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวครูส่งให้นะคะอ่ะตอนนี้เราเราเล่นเกมสองอย่างรวดเร็วค่ะมา มีเวลาเดี๋ยวหนูเข้ามาแบบไม่ต้องคิดเลยนะคะเข้ามาแบบว่า แบบพอให้ได้เกมพินปุ๊บหนูก็คือใส่ชื่อใส่เลขที่แล้วก็เข้ามาเลยค่ะมีแค่หกข้อนะคะแต่มีเวลาเล่นแค่เจ็ดนาทีเองเวลาเล่นน้อยมากนะคะอ่ะแป๊บนึงนะลูก ยี่สิบคนอ่ะยี่สิบคน อ่ะมาเล่นเกมเปิดเกมกัน อันนี้จะเป็นประโยคค่ะการเรียงประโยคให้ถูกโครงสร้างการใช้เตอะของเรานะคะ ไม่ยากครูว่าไม่ยากครูว่าข้อสอบล็อตเนี้ยหนูต้องน่าจะทำได้อ่ะนี่คือเกมพินนะคะเอาใหม่เข้าไปใหม่ เวลาน้อยมากนะคะ อ่ะมาครูส่งมาในแชทนะคะ อ่ะเข้าเลยค่ะเข้าเลย เข้ามาแบบไม่ต้องคิดเลยค่ะ เข้าไปปุ๊บใส่เกมพินแล้วก็พิมพ์ชื่อพิมพ์ชื่อพิมพ์เลขที่เข้ามาเลยจ้ะอย่างรวดเร็วนะคะอ่ะครูรอนะคะ น่าจะเล่นทันอยู่เนาะหกข้ออ่ะเข้ามาเลยจ้ะครูรอจ้ะ อ่าฉันทันยูไวมากเข้ามาเลยค่ะปิยวัฒน์เยี่ยมมากเข้ามาเล่นเถอะลูกไม่ไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้วนะคะเล่นสนุกสนุกนะคะ เดี๋ยวขอเวลาครูไปเรียนรู้เกมใหม่ๆก่อนนะคะแล้วครูจะทำมาให้เล่นเนาะตอนนี้ครูยังทำเป็นอยู่ไม่กี่เกมนะคะ เดี๋ยวจะหาอะไรแปลกๆมาให้เล่นอีกเนาะตอนนี้เล่นเกมซ้ำๆไปก่อนนะคะ อ่ะปิติการจักรทรโอเค จักรทรจัก อ่ะ ขออย่างน้อยสิบเนาะอย่างน้อยสิบคนขึ้นไปเอาณัฐวัฒน์โอเค อ่ะตอนนี้เข้ามาอ่ะงั้น มีใครครูขอเล่นเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าเหลือห้านาทีเดี๋ยวจะไม่ได้เล่นนะคะอ่ะมีสิบสี่คนขอเล่นแค่นี้นะคะอ่ะเริ่มเลยนะคะเริ่มค่ะมา เป็นประโยคแล้วนะคะจะเป็นประโยคหน่อยนะไม่ใช่แบบว่าคำศัพท์คำเดียวนะคะ อ่ะลองดูโครงสร้างเตอะของเราค่ะที่เราเคยเรียน ดูที่จำอะไรได้บ้าง โอ้โหปิยวัฒน์เดินนำหน้าเลยปิยวัฒน์เดินนำขบวนมาเลยนะคะโอเคอ่ะมาเริ่มค่ะเหลือห้านาที ข้อใดแปลว่าคุณพูดภาษาจีนพูดได้ไม่เลวค่ะ โอเคอ่ะพูดภาษาจีนพูดได้ไม่เร็วนะคะ อ่ะดูซิข้อไหนอ่ะเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังแล้วกันข้อหนึ่ง你说汉语说得不错不好ค่ะข้อสอง你说汉语说得不错อ้าวไม่ทันละตอบเสร็จละ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะสรุปตอบว่าอะไรคะคุณพูดภาษาจีนพูดได้ไม่เร็วเลย你说汉语说得อะไรคะ说得不จำได้ไหมเอ่ย ปูปูชั่วนะคะ你说汉语说得不错นะคะส่วนใหญ่ตอบถูกเก่งมากค่ะเอามาดูลำดับที่กันค่ะอ่ะอริสรากิติยรัตน์ปิยวัฒน์ปิยวัฒน์เก่งนะเข้ามาในชาร์ตเก่งมากเลยลูกพักพรณัฐวัฒน์ค่ะเก่งมากค่ะอ่ะมา อ่ะข้อต่อไปเหลือสี่นาทีเรียนภาษาอังกฤษได้ไม่ดีเลยเรียนภาษาอังกฤษอ่ะเราก็ต้องมีคำว่าเรียนอังกฤษแล้วก็ได้ไม่ดีค่ะลองหาซิข้อไหน คำไหนคือคำว่าเรียน ดูดีๆนะเรามีกริยาอยู่สามตัวนะคะเรียนพูดสอบที่เราเรียนไป ดูสิคะตอบถูกไหม อู้ตายแล้วไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไร อ่ะฉันเรียนภาษาจีภาษาอังกฤษเรียนได้ไม่ดี我学อะไรคะ我学ไม่มีใครอยากตอบแล้วเหรอลูกอ่ะ我学英语学得不好นะคะ我学英语学得不好ฉันเรียนภาษาใช้คำว่า不好บางข้อมันจะเป็นปูชั่วก็มีนะคะอ่ะต่อไปค่ะ อ่าอริสรากิริยรัตน์นรพัฒน์ปิยวัฒน์ภัคพรค่ะปิยวัฒน์นี่เก่งนะเนี่ย ต่อไปค่ะเหลือสามนาทีนะคะได้อยู่ทันอยู่คุณสอบภาษาจีนได้ดีมากเปลี่ยนกริยาเป็นสอบนะคะสอบลูกสอบ อ่ะข้อไหนคือสอบคะลองดูดีๆสอบภาษาจีนสอบได้ดีมากเลยนะคะดูดูดูกริยาดีๆนะคะ ลองเลือกมาข้อหนึ่ง เหลือสองนาทีละ ไหนดูสิตอบถูกหมดไหม โอเคไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรคำว่าสอบอย่าลืมนะคะสอบคือข่าวนะข่าวนะคะข่าวถ้าอันนี้คือเสวยนะคะดังนั้นหนีข่าวห้าหยู่นะคะข่าวเตอเหินห่าวแล้วประธานก็คือหนีด้วยนะคะไม่ใช่วอนะคะอ่ะมาเหลือสองนาทีค่ะอลิสลายังคงอลิสลากิติยรัตน์ภัคพรปิยวัฒน์หนึ่งฤทัยนะคะอ่ะมาดู ไอ้หน้าลำดับที่เดี๋ยวครูแคปไว้ให้นะคะเก็บไว้ดูเหลืออีกสองนาทีคุณทำงานได้ไม่เร็วทำงานคืออะไรคะดูกริยาดีๆ ทำงานได้ไม่เร็วทำงาน เนี่ยครูว่าถ้าทำอันนี้ได้ทำข้อสอบได้จะทำได้ข้อสอบกลางภาคครูว่าทำได้เหลือนาทีเดียวแล้วนะจะหมดเวลาแล้ว ครูไม่อยากกินเวลาคาบอื่นครูเร่งดีกว่าอะ อ่ะคุณทำงานได้ไม่เร็วครูขอไปเร็วๆนะคะหนีจั่วกงจั่วจั่วเตอปูชั่วนะคะปูชั่วอ่ะขออีกข้อแล้วกันเนาะทันไหม เหลืออีกนาทีเดียว เดี๋ยวหนูต้องเรียนคาบต่อไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกข้อแล้วพอแล้วนะคะ จะได้พอดีเวลาหมดโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอข้อสุดท้ายนะคะอ่ะไปลูกข้อสุดท้ายค่ะ ถ่ายรูปได้ไม่เร็วค่ะถ่ายรูปได้ไม่เร็ว อ่าเป็นไงคะอันไหนคือถ่ายถ่ายรูป ถ่ายรูปได้ไม่เร็วถ่ายรูปได้ไม่เร็ว อุ้ยหมดเวลาแล้วอ่ะหนูตอบข้อนี้เสร็จครูออกแล้วนะคะ โอเคก็จะเป็นหนี่ไพเจ้าไพเตอกูชั่วนะคะอ่ะครูขอดูลำดับที่แล้วเดี๋ยวครูแคปให้แล้วก็ออกเลยนะคะพอแล้วลูกพอละอ่ะ นี่นะคะเรียบร้อยนะคะ อ่ะ ครูปิดเลยนะขอปิดเกมเลยนะคะ โอเคอ่านนักเรียนคะกลับมาที่หน้านี้ก็เดี๋ยวเตรียมเรียนคาบต่อไปอ้าวรัชตะมาแล้วครูเช็ครัชตะก่อนนะคะอ่ะครูไม่อยากกินคาบเนาะอ่ะเดี๋ยวก็ขอบคุณมากที่ให้ความร่วมมือในการเล่นเกมนะคะน่ารักมากแล้วก็เยี่ยมมากเลยค่ะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าขอขึ้นต้นด้วยการแชทจีนนะคะวันจันทร์แล้วเดี๋ยววันต่อไปวันที่วันวันพฤหัสนะคะก็จะเริ่มเรียนบทที่สองค่ะนะคะบทที่สองเราก็จะเริ่มเรียนคำศัพท์บทที่สองกันงั้นก็เราซื้อขอหมดจบคาบนี้เพียงเท่านี้นะคะใจเจียนค่ะบ๊ายบายค่ะใจเจียน บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ